สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 น.
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
จักรพรรดิปัจจุบันเข้าใจว่าโจเว่ยกำลังทำอะไรอยู่จิตสำนึกที่ควบแน่นของฟีนิกซ์คือจิตสำนึกของเขา มันเสียหายหนักมากและมากจนแทบจะพังทลาย จากนั้นเขาใช้ความสามารถในการเกิดใหม่เพื่อสร้างจิตสำนึกใหม่ของเขาแต่มันก็ล้มเหลวในกระบวนการก่อร่างใหม่ การเกิดใหม่เป็นความสามารถพื้นฐานที่สุดของเชื้อสายฟีนิกซ์ไฟอมตะและยังเป็นที่มาของความแข็งแกร่งอันทรงพลังของพวกเขาอีกด้วย แต่ตอนนี้มันล้มเหลวแล้วจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะที่ยืนอยู่บนเสาจักรพรรดิไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้อีกต่อไปร่างของเขาสั่นไหว และในแนวไฟที่ขับเคลื่อนโดยมันเข้ามาที่ด้านข้างของโจเว่ยทันที เขากดมือขวาของเขาและชั้นของเปลวไฟสีแดงเข้มแปลกๆก็ปกป้องเงาฟีนิกซ์ไฟที่เริ่มควบแน่นอีกครั้ง จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวไม่ได้หยุดยั้งจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะที่ลงมือในเวลานี้ซึ่งหมายความว่าเขายอมรับความพ่ายแพ้ของโจเว่ยแล้ว ในอีกด้านหนึ่งเหมยกงจือลืมตาขึ้นพร้อมกับแววตาประหลาดใจเห็นได้ชัดว่าแม้แต่ตัวเธอเองก็ไม่คาดคิดว่าสถานการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นถูกต้องเธอได้ตัดจิตสำนึกของคู่ต่อสู้ออกไปการสังเวยสายเลือดฟีนิกซ์นำมาซึ่งการกดขี่ที่ทรงพลังอย่างยิ่งแต่นี่เป็นโอกาสที่ถังซานพูดถึงจริงๆ ถังซานเคยบอกเหมยกงจือว่าเมื่อคู่ต่อสู้สับสนและใช้ท่าสังหารในระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่การโจมตีทั้งหมดจะต้องเป็นรอบด้าน รวมถึงการล็อกจิตวิญญาณการกดขี่และแม้กระทั่งการโจมตีโดยตรง เจ้าไม่จำเป็นต้องต่อสู้แบบเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้สิ่งที่เจ้าต้องทำคือตัดจิตสำนึกของคู่ต่อสู้ในจิตสำนึกของเหมยกงเจออาวุธหลักของเธอเมื่อเธอก้าวผ่านภัยพิบัติสายฟ้าและกลายเป็นเทพเจ้าก็คือเจตจำนงของดาบเทพอสูราในฐานะที่เป็นอาวุธระดับพระเจ้าระดับสุดยอดที่แสดงถึงการพิพากษาดาบเทพอสูราเคยข่มขู่ในโลกพระเจ้าโจเว่ยแสวงหาความตายโดยการควบคุมจิตสำนึกของเขาเองเพื่อเร่งเข้าสู่จิตสำนึกของเหมยกงเจอเนื่องจากร่างของดาบเทพอสูรายังไม่มาถึงมิติแห่งนี้สภาพที่แข็งแกร่งที่สุดของมันจึงอยู่ในจิตสำนึกของเหมยกงเจอและมันเป็นแก่นแท้ของจิตสำนึกของเหมยกงเจอมานานแล้ว โจเว่ยใช้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาโจมตีดาบเทพอสูราซึ่งเป็นอาวุธระดับพระเจ้าขั้นสุดยอดในการพิพากษาซึ่งก็ไม่ต่างจากการเขย่าต้นไม้ด้วยไส้เดือน ในความเป็นจริงเหมยกงเจอไม่ได้ทำอะไรเลยเธอแค่ปล่อยจิตสำนึกของคู่ต่อสู้ให้โจมตีเธอจากนั้นจิตสำนึกของคู่ต่อสู้ก็พังทลายลงด้วยตัวมันเองเจตจำนงของดาบเทพอสูราแห่งการพิพากษานั้นสามารถเปิดใช้งานของมันเองได้สิ่งนี้ทำให้โจเว่ยซึ่งมีสติเกิดใหม่ก็ทำไม่ได้แม้จะอยู่ภายใต้การคุ้มครองส่วนตัวของจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะจิตสำนึกในการรวบรวมก็ถูกทำลายอีกครั้งหลังจากทำเช่นนี้3ครั้งจิตสำนึกของเขาก็แทบจะไม่ถูกรวมกลุ่มใหม่แต่กลับอ่อนแอกว่าตอนแรกมากเห็นได้ชัดว่าเขาได้รับบาดเจ็บมากและเขาหากต้องการกลับคืนสู่สภาพเดิมต้องใช้เวลานานและมันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเขาได้รับความช่วยเหลือจากสมบัติสวรรค์และโลกใบหน้าของเหมยกงจือซีดเล็กน้อยและลมหายใจของเธอก็อ่อนลงมากอย่างน้อยจากภายนอกเธอก็ดูเหมือนเธอใช้พลังงานมากเกินไป รัศมีของดาบเทพอสูราภายในจิตสำนึกของเธอถูกยับยั้งอย่างสมบูรณ์และจิตสำนึกของจักรพรรดิก็กวาดล้างเธอทีละคนในตอนแรกจิตสำนึกเหล่านี้ถูกปิดกั้นโดยเหมยกงจือหลังจากที่เหมยกงจือกลับมาตั้งสติได้อีกครั้งก็ไม่มีอะไรสามารถรู้สึกได้จากเธอ จักรพรรดิทุกคนในปัจจุบันมองดูเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่อยู่ตรงหน้าพวกเขาด้วยความชื่นชม ด้วยความแข็งแกร่งของระดับราชาปีศาจเธอทะลุระดับและเอาชนะคู่ต่อสู้ในระดับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และคู่ต่อสู้ไม่ใช่ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ธรรมดาแต่เป็นราชาปีศาจผู้อาวุโส ของเผ่าพันธุ์ฟีนิกซ์ไฟอมตะ หากได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่นี้ควรจะติดอันดับ1ใน5อันดับแรกไม่มีจักรพรรดิคนใดจะสงสัยในรูปลักษณ์ของว่าที่จักรพรรดิเหมยกงจือในเวลานี้ความสามารถดังกล่าวทำให้จักรพรรดิทุกคนประหลาดใจว่าพวกเขามีพลังเช่นเธอหรือไม่เมื่ออายุเท่าเธอคำตอบคืออาจจะไม่เธอใช้เวลาเพียงครึ่งปีกว่าจะมาถึงระดับเทพและเธอก็สามารถต่อสู้กับราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ได้ แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าทางเลือกสุดท้ายที่เธอใช้คืออะไร มันอาจจะเป็นอาวุธระดับพระเจ้าพิเศษที่ซ่อนอยู่ซึ่งสามารถทำลายจิตสำนึกของคู่ต่อสู้ได้หรืออาจจะต้องใช้พลังมากในการใช้แต่ไม่ว่าอย่างไรเธอก็ชนะ หลังจากช่วงเวลาแห่งความประหลาดใจชั่วครู่จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็มองดูจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์อีกครั้ง โดยไม่รู้ตัวเขาไม่รู้ว่าจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์สัมผัสได้ว่าเหมยกงเจอสามารถจัดการมันและหยุดมันได้หรือว่าเขาพยายามหยุดตัวเองจากการช่วยเหลือเหมยกงเจอแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเมื่อเห็นเหมยกงเจอทำลายจิตสำนึกของคู่ต่อสู้และทำให้การเกิดใหม่ของคู่ต่อสู้ยากลำบากมากจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีความสุข เสียงสงบของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ดังขึ้น เจ้าผ่านการทดสอบครั้งที่หนึ่งของการรายงานตัวแล้ว การแสดงของเจ้าดีมาก ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของพรสวรรค์ของเจ้า ขอแสดงความยินดีด้วย ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกมา จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ ก็ไม่มีแผนที่จะไล่ตามมันอีกต่อไป จากก้นบึ้งของหัวใจแม้ว่าเขาจะกลัวจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ก็ตาม แม้ว่าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์จะไม่สามารถต่อสู้ได้โดยตรง แต่ก็ต้องสมเหตุสมผลสำหรับเขาที่จะอยู่ในอันดับที่2ในบรรดาจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง9มิฉะนั้น จักรพรรดิจะไม่ยอมรับเขาในฐานะผู้นำของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสเปลวไฟพุ่งออกมาจากร่างของจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะกวาดล้างโจวเว่ยและกลับไปหาจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ของเขา สายตาที่เขามองดูเหมยกงจือนั้นลึกซึ้งอย่างเห็นได้ชัดและเขาไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่เหมยกงจือคงคำนับเล็กน้อยก็ทักทายจักรพรรดิ การลบ3ครั้งติดต่อการชนะทั้งหมดไม่ต้องสงสัยเลยว่าสิ่งนี้จะทำให้เธอโด่งดังมากยิ่งขึ้นแม้ว่าการรายงานตัวจะเป็นงานที่ยากแต่กระบวนการทดสอบจะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโส โดยทิ้งชื่อไว้ในประวัติศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์เอาละต่อไปการรายงานตัวของเจ้าจะต้องได้รับการทดสอบเป็นครั้งที่2จักรวรรดิเทียนโหยครอบคลุมร่วมกันโดยจักรพรรดิและสภาบรรพบุรุษดังนั้นการที่เจ้าจะประสบความสำเร็จในการรายงานตัวของเจ้านั้นขึ้นอยู่กับว่า จักรพรรดิอนุมัติเจ้าหรือไม่เพราะเขามีความเข้าใจในความสามารถของเจ้ามากขึ้นจากนั้นถึงเวลาที่จักรพรรดิจะต้องลงคะแนนเสียงตามกฎของราชสำนักตราบใดที่เจ้าได้รับการอนุมัติจากจักรพรรดิมากกว่าครึ่งหนึ่งเจ้าก็สามารถที่จะผ่านครั้งที่สองได้ เจ้าจะถูกตัดสิทธิ์จากการสืบทอดตำแหน่งเจ้าเมืองถ้าเจ้าไม่ผ่านขั้นตอนนี้เจ้าเข้าใจไหม เหมยกงจือพยักหน้า จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวและจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงต่างรู้สึกประหม่าโดยไม่รู้ตัวในความเห็นของพวกเขาระดับนี้ยากกว่าการประเมินความแข็งแกร่งระดับแรกระดับแรกเรายังสามารถใช้วิธีการต่างๆเพื่อจัดการกับการประเมินจริงแล้วพวกเขาได้มองในแง่ดีเกี่ยวกับการรายงานตัวของเหมยกงจือท้ายสุดแล้วระดับแรกก็ยากพอสมควรแต่เมื่อเหมยกงจือเอาชนะผู้ต่อสู้ที่ทรงพลังและผ่านด่านแรกได้สำเร็จความมั่นใจที่พวกเขามีต่อเหมยกงจือก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน สำหรับจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวหากหลานสาวของเขาสามารถควบคุมเมืองหลักได้และหากตัวเขาเองควบคุมเมืองหลักความแข็งแกร่งของเชื้อสายของพวกเขาก็จะแข็งแกร่งขึ้นมากในทวีปแห่งนี้สิ่งนี้แตกต่างจากเมื่อราชาปีศาจนกยูงขึ้นอำนาจเมื่อก่อนท้ายสุดแล้วเหมยกงเจอก็แปลงร่างเป็นพยัคฆ์ขาวและก็เป็นหลานสาวโดยตรงของเขา เช่นเดียวกับจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิง นับตั้งแต่เขารู้ว่าเขามีลูกสาวและคนที่เขารักมากที่สุดไม่เคยทรยศต่อเขา ความคิดของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงจนสั่นสะเทือนโลก อะไรคือความแตกต่างระหว่างลูกสาวที่ควบคุมเมืองหลัก และเขาที่ควบคุมมันด้วยตัวเองตราบใดที่ลูกสาวของพวกเขาเต็มใจ พวกเขาก็คือจักรพรรดิสูงสุด และเมื่อพูดถึงระดับที่สองนี้ พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว ไม่ว่าจะมองอย่างไร มันเป็นไปไม่ได้ที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่5 ใน 9จะสนับสนุนเหมยกงเจออย่างน้อยพวกเขาก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้และจักรพรรดิปีศาจคิดตันก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ถ้าให้พูดชัดเจนคือ8 คนในนี้ หาก8 คนก็จะยิ่งยากขึ้นที่จะได้เกินครึ่งหนึ่งจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงจะสนับสนุนเหมยกงเจอในความเห็นของเขา เขาอาจจะเป็นคนเดียวที่สนับสนุนเธอ ในขณะนี้จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ก็พูดขึ้นเหมยกงเจอเจ้าใช้ชื่อนี้เมื่อเจ้าลงทะเบียนสำหรับการแข่งขันเยาวชนระดับสูงสุดดังนั้นข้าจะเรียกเจ้าด้วยชื่อนี้สถานการณ์ของเจ้าไม่เคยมีมาก่อนสำหรับราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสในประวัติศาสตร์ของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสไม่เคยมีบุคคลใดที่ไม่มีสายเลือดปีศาจที่จะสืบทอดตำแหน่งเจ้าเมือง และเจ้าก็มีสายเลือดมนุษย์อยู่ในร่างกายของเจ้าและมันมีมากกว่าครึ่งหนึ่งที่เป็นมนุษย์ นี่คือความท้าทายร้ายแรงต่อกฎของราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสดังนั้นในระดับที่หนึ่งเจ้าจึงพบกับคู่ต่อสู้3 คนแทนที่จะเป็น1 คนตามปกติเจ้าเข้าใจไหมสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์พูดจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวและจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงขมวดคิ้วเลยไม่รู้ตัว จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์พูดแบบนี้การทดสอบด่านที่2นี้จำเป็นต้องยากกว่าระดับที่1ไหมจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวต่อว่าดังนั้นหากเจ้าต้องการที่จะเป็นผู้นำของเมืองเคอรีอย่างแท้จริงกฎเดิมไม่สามารถที่จะใช้ได้จะใช้กฎใหม่สำหรับเจ้าเพราะฉะนั้นจะต้องมีจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อย่างน้อย6 คนสนับสนุนเจ้าในการเป็นผู้นำของเมืองเคอรีเหมยกงจือตกตะลึงและพุ่งออกมาโดยไม่รู้ตัวว่า6 คนงั้นเหรอ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวอ้าปากค้างและอยากจะพูดอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรออกมาที่เขาไม่สามารถเปิดปากได้ด้วยเหตุผล2ประการ ประการแรกเหตุผลของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์นั้นเชื่อถือได้ในประวัติศาสตร์ของเผ่าพันธุ์ปีศาจไม่มีแบบอย่างสำหรับเลือดผสมจากต่างเผ่าพันธุ์ที่จะมาเป็นเจ้าเมืองแน่นอนว่าไม่มีเลือดผสมมนุษย์คนใดที่สามารถทำได้เหมือนเหมยกงจือที่มีพรสวรรค์และความแข็งแกร่งดังนั้นตัวเธอเองจึงเป็นกรณีพิเศษในทางกลับกันแม้ว่าเธอจะผ่านทั้ง5คนที่มีการสนับสนุนแต่เธอจะผ่านได้อย่างไร จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้ที่เหมยกงเจอจะรายงานหน้าที่ของเธอได้สำเร็จวันนี้เหมยกงเจอทำให้เขาประหลาดใจมามากพอแล้วและเขาคิดว่ามันไม่สำคัญอีกต่อไปว่าการรายงานตัวของเธอจะสำเร็จหรือไม่ เธอก็มีพรสวรรค์เช่นนี้และเธอเก็บมันไว้กับเธอและฝึกฝนอย่างระมัดระวังบางทีใน5 ปีความแข็งแกร่งของเธอจะไปถึงจุดสูงสุดของราชาปีศาจ ขั้นตอนต่อไปคือการหาโอกาสที่จะก้าวไปสู่ระดับจักรพรรดิเมื่อถึงระดับจักรพรรดิเราก็คุยกันเรื่องเมืองหลักได้ไม่สายเกินไป ท้ายที่สุดแล้วในทวีปนางฟ้าที่ซึ่งความแข็งแกร่งเป็นราชาและศักยภาพที่แสดงโดยเหมยกงจือนั้นเมื่อเธอกลายเป็นจักรพรรดิในอนาคต เธอจะไม่เป็นจักรพรรดิในระดับของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิงเฟิงเธอน่าจะไปได้ให้อยู่ในกลุ่มที่ดีที่สุดและเพิ่มการสนับสนุนของเธอเองใครอีกบ้างที่สามารถหยุดความก้าวหน้าของเธอได้ดังนั้นจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวจึงไม่พูดอะไรอีกเขาพร้อมที่จะพาเหมยกงจือออกไปหลังจากการโหวตแล้ว เขาต้องการปกป้องหลานสาวของเขาเป็นการส่วนตัวและให้เธอตระหนักถึงศักยภาพของเขา มีปัญหาอะไรหรือไม่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ถามเหมยกงจืออีกครั้งเหมยกงจือมองดูเขาอย่างลึกซึ้งและพูดกับตัวเองแม้ว่าข้าจะบอกว่ามีปัญหามันจะมีประโยชน์อะไรหรือไม่ เหมยกงจือจึงส่ายหัวและพูดว่าไม่มีปัญหาอะไร ดวงตาของเธอยังคงสงบเมื่อตอนที่เธออยู่กับถังซานเธอพูดกับถังซานว่าถ้าข้าผ่านระดับที่หนึ่งและเอาชนะคู่ต่อสู้ของข้าอย่างที่เจ้าพูดซึ่งเป็นคู่ต่อสู้จากเผ่าพันธุ์นกฟินิกซ์ไฟอมตะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ในผ่านด่านที่สองข้าจะทำได้หรือไม่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่มากกว่าครึ่งจะสนับสนุนข้าหรือไม่คนเดียวที่เรามั่นใจมากที่จะลงคะแนนให้กับเราคือท่านตาของข้าและอีกคนที่จะสนับสนุนเรานั่นก็คือจักรพรรดิปีศาจแห่งดาบจากนั้นข้าก็ไม่รู้ว่าใครจะสนับสนุนเรา อย่ากังวลไปสำหรับด่านที่สองเมื่อมาถึงจุดนั้นเจ้าก็แค่รอผลลัพธ์เจ้ามีวิธีงั้นเหรอใช่เมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะรู้อย่าเพิ่งทำตัวประหลาดใจจนเกินไป เหมยกงเจอนึกถึงสิ่งที่ถังซานพูดกับเธอก่อนหน้านี้และเธอก็ยิ่งสับสนมากขึ้น ตามที่จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์กล่าวไว้เธอต้องการการสนับสนุนจากจักรพรรดิทั้ง6ก่อนที่เธอจะผ่านด่านไม่ต้องพูดถึง6หรือแม้แต่5คนเธอก็ยังคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ถังซานบอกว่าไม่ต้องคิดอะไรมากเขาจะหาวิธีให้แต่เขาจะสามารถแก้ปัญหาได้จริงๆงั้นเหรอ ในขณะนี้จักรพรรดิทุกคนในห้องโถงสภาเช่นเดียวกับเหมยกงเจ๋อรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากมากสำหรับเธอที่จะผ่านการทดสอบนี้และได้รับการอนุมัติจากจักรพรรดิทั้ง6จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์พูดด้วยน้ำเสียงเข้มว่าเอาละงั้นเรามาเริ่มลงคะแนนกันได้เลยตามกฎแล้วเราจะเริ่มลงคะแนนได้ตั้งแต่ตำแหน่งของเสาจักรพรรดิต่ำสุดไปจนถึงสูงสุด
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ